ทีฆายุกาโหตุมหาราชินี พระรัตนนารีศรีสยาม พระผู้เป็นผู้ให้ทุกโมงยาม เทิดพระนามแผ่ไพศาลทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัทเรติน่าฟิล์มโปรดักชั่นจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญเชิญเชิญที่ซาลอนสมาคม สุดสุดแซบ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 คันคันเชิญมามากันเราบริการกระจายจะหญิงหรือชายเรามีเคล็ดลับอยู่ทางนี้สารดีดีก็เชิญมาจอยกัน ซาลอนสมาคม
เอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้าย ใช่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 ไม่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 ขวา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  ขวาขวาเออเออพลิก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 แหม พลิกอย่างนี้เขาจะนั่งกันยังไงล่ะเจ๊เอาลงมา เออ ทำไมอ่ะอะไรอรชรอะไร ทับขาอรชรเอาเจ๊ยกสิยกยกโอ้ยเจ๊ยกข้างนี้มันจะไปช่วยเขาได้ยังไงไปยกข้างนู้นเจ๊
เอา โอ้โหทำไมมันซุ่มซ่ามอย่างนี้วะชอนด้วย
ตายแล้ววุ่นวายไปหมดเลยอะไรของเจ๊เนี่ยโอ้ยตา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 ย
มาแล้วเอาทำอะไรกันนะน่ะนี่เจ๊เป็นอะไรอยู่ดีไปทำงานแทนนางเซย่ามทำไมอะ อะไรจิ้งจกทักเหรอ
นี่ อย่าทำลายสมาธิซินแสเซย่า
อะไร
เซย่ากำลังจัดฮวงจุ้ยอยู่
อืม
เจ๊อรชร ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา วาง โอ้ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเจ๊มาดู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 
โอ้โห
ใช่เลยอะเจ๊ใช่เลย วางแบบนี้ถูกต้อง
โอ้โห ดีเนาะ เหมือนเดิมเดะเลยอะไซย่าเห็ดหอมดูดิมันแกล้งเจ๊อีกแล้วอะ
ก็ฉันทักตั้งแต่แรกแล้วไงทำงานแทนนางเซย่าทำไมโดนหลอกอีกแล้วใช่ไหมทำอะไรเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย
ก็เนี่ยนางเซย่าเนี่ยมันบอกว่าวันนี้เป็นวันศาสตร์จีนก็เลยจัดฮวงจุ้ยใหม่
อืม โอ
เอ้
อ้าวแล้ววันนี้ไม่ทำงานเหรอพี่เห็ดหอม
อ
ทำสิยานี่พักเที่ยงฉันพักอยู่ก็เจ๊เนี่ยไลน์ไปบอกแต่เช้าเลยว่าวันนี้มีไหว้ศาสตร์จีนฉันก็เลยจะมากินของไหว้
อืมจริงๆเลยนะเรื่องนี้เร็วแต่รอแป๊บนึงรอให้พูดหมดบอกกันนะ
โอ้ยแต่แล้วไปพับให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ไปหาให้ใจเย็นใจเย็น
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะอย่าบวกคุยกันให้วุ่นวายเอาละชอนไปเอาโต๊ะตัวนั้นมาสิไปเอาโต๊ะตัวนั้นมาไปเคลียร์โต๊ะตัวนั้นมา
เอาฉันช่วยฉัน
พี่เห็ดหอมมาถึงแล้วก็ช่วยงานกันหน่อย
อ๋อช่วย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 กันช่วยกัน
เอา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 
อ่า ถูกต้องถูกต้องมานี่มาเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง
อืม
การจัดฮวงจุ้ยนี่นะโอ๊ยมานั่งไอ้ตรงนี้เรามานั่งตรงนี้สิ
เอาก็พัดชี้มาตรงนี้มาตรงนี้อย่างเงี้ย
เออ จะไปรู้เหรอ
นั่งฟังดีๆการจัดฮวงจุ้ยในส่วนต่างๆของบ้านเนี่ยนะ
อืม
จะช่วยทำให้พลังงานความมงคลมั่งคั่งเดินทางสะดวก
โอ้
และร้านของเราเนี่ยนะห้องรับแขกของเราเนี่ยเป็นจุดแรกที่ลูกค้าจะเข้ามาเห็นฉันก็เลยเริ่มต้นจากการจัดฮวงจุ้ยที่นี่ก่อน
อ๋อ
โอ้จัดห้องรับแขกครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะมันก็ได้แค่โต๊ะโซฟาตัวเดียว
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เป็นอะไรของเขา
ทุกคนไม่เข้าใจอย่าเพิ่งถกเถียงกันฮวงจุ้ยที่ดีของโซฟานี่นะ
อืม
ต้องตั้งหลังผนังทึบเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งเข้าใจไหม
อ๋อ
และผนังเนี่ยไม่ควรมีหน้าต่างไม่ควรมีบานประตู
เอาอย่างนี้ก็ถูกต้องเลยสิ
อย่างนี้ถูกต้องเลยเจ๊
อ่า อ่าอ่า
และที่สำคัญที่สุดนะ ควรจะหันหน้าเนี่ยเข้าสู่จุดศูนย์กลางของห้อง
อืม
อย่างนี้คือถูกต้องที่สุดแล้ว
อืม
ถ้าอย่างนั้นนะเจ๊น่าจะซื้อมาเพิ่มอีกนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมากันเยอะมากและอีกอย่างก็ได้พอนั่ง หันหน้าชนกันสี่ด้านไปเลยและอีตรงกลางเหลือไว้ให้ชอนเล่นลิเกชีวิตของสาวเจ้าคนสวย
โอ้ย
โอ้ย
ไปเลยไปเลย
นี่ รู้ไหมว่าการตั้งเก้าอี้หันหน้าชนกันแบบนี้มันผิดหลักฮวงจุ้ย
อ๋อ
มันจะทำให้คนในบ้านตีกันทะเลาะกัน
ว้าว ถ้าอย่างนั้นดีเลยจำไว้นะชอนเราก็จะหันหน้าออกนอกบ้านให้หมดเลย
อืมนี่ไงเจ๊ดีเลยเจ๊ลูกค้าก็จะได้ออกนอกร้านไม่ต้องเข้ามาในร้านเลยนี่ไงล่ะ
เออ
โอ้ยพอแล้วนี่ไม่ต้องทะเลาะกันได้ไหมแล้วเมื่อไหร่จะจัดเสร็จเนี่ยฉันรอกินของไหว้
เจ๊นี่ โอ้
เอ้ย
โอ้หมายเทพเจ้า
ไม่เทพเจ้า
ฮะ
เจ๊
ฮะ
เจ๊ซื้อเทพเจ้าหกลงซี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะเจ๊
กับเมื่อวานนี้เขาบอกว่าบ้านไหนมีฮกลกซิ่วเนี่ยจะทำให้บ้านเนี่ยมั่งคั่งไง
อืม
เจ๊เจ๊วางแบบนี้เจ๊ตั้งแบบนี้
จะรุ่งเรืองเลยใช่ไหม
ลุ่งลิ่งอะสิ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ๊วางไม่ถูกต้องเจ๊วางไม่ถูกตำแหน่งเจ๊รู้ความหมายของเทพเจ้าฮกลกซิ่วหรือเปล่า
นี่ทำไมเจ๊จะไม่รู้บ้านอื่นเนี่ยเขาวางกันอะไรก็ไม่รู้เจ๊เนี่ยอุตส่าห์หันหน้าให้ตรงกันท่านก็จะได้คุยกันท่านจะได้ไม่เหงาไง
เอาให้คุยกันด้วย
เออ
ถ้าหันออกข้างนอกด้วยเอางี้เขาถามรู้ความหมายหรือเปล่า
ทำไมเจ๊จะไม่รู้
ฮก
เฮง
ลก
ลี่
ซิล
สุกยักไปเลยอ่ะ
นี่เฮงลีสุกยกไปเลย
เจ๊อ่ะล่างลงเลยอ่ะ
ไม่
นี่ฉันจะอธิบายให้ฟังนะเริ่มจากเทพเจ้าองค์แรกเลยเทพเจ้าฮก
ไม่ถูกไปอีก อ๋อ หก
เป็นเทพเจ้าแห่งความสุข คือองค์ที่ใส่หมวกขุนนาง องค์นี้
อื
นี่
ม
ท่านจะดูมีอำนาจให้ตั้งไว้ตรงกลางระหว่างเทพทั้งสององค์
อืม
แบบ นี้
ฮกอยู่ตรงกลาง
อืม หกอยู่ตรงกลาง
ถูกต้อง ส่วนเทพเจ้าองค์ต่อไป แอะทำไมไม่ยกขาเล่า
ไม่ทันแล้วมั้ง
โอ้ยเทพเจ้าองค์ต่อไปคือเทพเจ้าลก
อ่า
เป็นเทพเจ้าแห่งความสูงศักดิ์ เปี่ยมด้วยเกียรติยศชื่อเสียง องค์นี้ ให้วางไว้ฝั่งซ้ายมือของเราเมื่อเราหันหน้าเข้าเทพเจ้าแบบนี้
อืม
อืม
ส่วนเทพเจ้าองค์สุดท้ายคือเทพเจ้าซิ่ว
อ่ะ
อ้าว
เทพเจ้าซิ่วเนี่ยนะ เป็นเทพเจ้าแห่งอายุวัฒนะทำให้อายุยืนยาวไร้โรคภัยเบียดเบียนให้ตั้งไว้ฝั่งขวามือของเราเมื่อหันหน้าเข้า
อ
แบบ
ื
นี้ตั้งแบบนี้เข้าใจฉันใช่ไหม
ม
เข้าใจแล้วตั้งเรียงแบบนี้ถูกต้องอันนี้ไว้ตรงกลางใช่ไหมก็ขึ้นไปไว้ข้างบ
อืม อ่า
จะไปไหนจะไปไหน
นตรงกลาง ก็ไปเรียงให้ถูกข้างบนนั่นไง
เออ
ฉันบอกแล้วไงเล่าว่ามันวางผิดตำแหน่งผิดที่
เอาแล้วไว้ตรงไหนล่ะ
มันตั้งต้องตั้งให้ถูกต้องการตั้งปกติคนทั่วไปเนี่ยจะตั้งเทพเจ้าฮกลกซิ่วเนี่ยหันหน้าออกจากบ้าน
อืม
เออ
แต่จริงๆแล้วต้องหันหน้าเข้ามาในบ้านเพื่อให้ดูแลปกป้องรักษาครอบครัวเราเพราะท่านเป็นเทพเจ้าฝ่ายบุญ
เหรอ เอาแล้วอย่างนี้เจ๊จะต้องตั้งตรงไหนดีล่ะ
ตั้งตรงไหนตั้งตรงไหน
ค่ะ
ทุกคนตั้งใจตั้งสตินะ
นี่ไง
เดี๋ยวฉันจะดูให้ว่าตั้งตรงไหนดี
ตรงนี้ดีไหม เจ๊ว่าตำแห้น่งเดิมก็ดี
โอ ทูบหมดแล้วมั้งป่านนี้ไปกินของไหว้ก่อนไหม
เจ๊เออเจ๊ว่าตำแหน่งเดิมดีกว่าไหมี
ก็ด
ใจเย็นโหนี่
โอ้
อะไร
ยว้ายแต่แล้ว
อะไร
ตรงนี้
อืม
ตรงนี้เจ๊ต้องตั้งตรงนี้ขยับมาเลยทุกคนช่วยกันเลย
เอาได้ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
เจยก
ยกเลย
โอเคโอเค ช้อนช้อนช้อนเออ
โอ้ย อ่าตั้งเลยอรชรตั้งเลยถูกต้องถูกต้องถูกโอ้ยถูกต้อง
เอาตำแหน่งปั๊บนี่เจ๊จำได้แม่นเลยนะเจ๊จำได้แม่นเลย นี่เจ๊จำแม่นเลย
อืม
เจ๊เก่ง
นี่ท่านเทพฮกเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหม เพื่อความมีอำนาจบารมีถูกไหมอ่า
อืมถูกต้องเจ
อันนี้องค์นี้ต้องต้องเรียงให้ถูกนะคะ
หกแล้วก็ลก
ท่านลกก็จะต้องอยู่ซ้ายมือของเราเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย
เอ อ
เออท่านซิ่วนี่ก็ต้องอยู่ขวามือของเราเพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรงเป็นไงเจ๊เป๊ะไหม
ถูกต้องเจ๊เป๊ะที่สุด
อ่า
เก่งมากเลยหุยเซย่าแม่นมากเลยอ่ะอย่างนี้นะเซย่าไปช่วยดูฮวงจุ้ยที่ทำงานหน่อยสิพักนี้เป็นอะไรไม่รู้นะพอทำงานไปแล้วก็ปวดหัว
เฮ้ยหอมไม่ได้เจ๊จองนางเซย่ามันทั้งวันเลยนะวันนี้
รู้ไม่ได้จะพาไปไหนเดี๋ยวให้เพื่อนเนี่ยถ่ายวิดีโอแล้วส่งเข้ามาในไลน์แล้วให้เซย่าดูวันนี้ฉันบอกแล้วไงฉันยังไม่ไปไหนฉันจะกินของไหว้
เห็นไหมมันเห็นเจ้าของไหว้จริงๆเลย
ถ้าอย่างนั้นน่ะขอชอนดูด้วยดิ
แล้วต้นใต้คานมันเกี่ยวอะไรมันเป็นโครงสร้างของตึกไม่เกี่ยวกับฉันเออ
คานใช่ไหมคานใช่ไหมไม่ดีมันกดทับเราย้ายเลยย้ายเลย
เดี๋ยวย้ายคานตึกก็พังกันสิ
โอ้ยตายย้ายโต๊ะเราสิ
เออ
ซาลอนสมาคม